เจาะเจาะ
เจาะ
มือนั้นย่านั่นเปิดนุ่มไหมโอ้ยหัวนมแหล่ปีปี
สวัสดีค่ะ
บักเอกบักเอกย่างนี่
เปิดใส่น้ำไว้ที่เลยบ่จ้ะ
เปิดสนามเวทีเลยผู้เฒ่าเลย
บอกว่าอย่าเว้าเรื่องลามก
โอ้พระจิบริวารเรื่องนี้นั่นแต่
เอา
ว้าย เบิดคำเดียว
บ่ได้เว้าลามก
ยังบ่แล้วอยู่จ้าพี่น้องมึงแน่อุ๋งอิงตื่นแล้วจ้าน้องตื่นแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้บักโดกดิกบักลูกดิกมึงอย่ามากวน
ตื่นขึ้นมาก็มายองหมาจ้ะ ขี่ใส่เลยขี่ใส่เลยจ้ะขี่ใส่เลย
เบิ้ง
เออ
บักลูกดิกมันใครได้อาบน้ำมื้อละสองเทื่อแต่ว่าเสือลายนี่ติ
<laughs>
สามมื้อเทื่อ
มาเอาเมื่อยแห้งเนาะก็เลยมานอนก่อนมาจังสิอาบน้ำ
เออ
อุ้งอิงบอกว่า
อาการเป็นจังไดบัดนี้
หนูรับบ่รู้เรื่องเลยว่าซั่น
ไข้ขึ้นแล้ว
ไข้ขึ้นแล้ว
เมืองตุ่ม
ก็บ่ได้เป็นหยัง
มันได้นอนแล้ว
นี่คือมีโอกาสอยู่
จะยุ่งกัดล่ะยุ่งดาดเนาะ
ยุ่งกันแล้ว ปาดเมื่อคืนแห้งปลาหลายได้ยุ่งแห้งหลาย นี่ครับตอนนี้การใช้กับให้ ประวันหนวดจัดการให้ครับ
อิหยังก็มากวนแท้ฮะ
มีแห้งมีแห้งเด้อประวันขางนี่
อย่ากวนไปกวนพอกันใช่
อัน อัน อันซ่อนยูทูบเบอร์เบิ้ง
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
อยู่ตุเปิดนะ
พูดอ่ะ
พ่อกานชัยเป็นไรต่าง
โอ้ยกัดหดหูคน อุ้งยิงเอามันหนี อุ้งยิงเอามันหนี เบิ้ง
ใหญ่เลยลูกใหญ่เลยเอ๊บเอ๊บ
หนามัน
เอออยู่นี่ละอย่ามากวน
เดี๋ยว
ขิงนิ่งเลยวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บอกกันใช่ถือมันกัด
มันกัดหูเลย เอาไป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 
มันเห็นหูมันว่าแต่หยังเนาะ
มันก็สิว่ากุ๊บกุ๊บดีเด้
อันนี้คืออันนอนถ่ายคลิปนะครับนี่
กัดตีน กัดตีนได้ป่ะเนี่ย
อุ้งอิงกัดตีนละบาดนี้อุ้งอิงเอานี้แม่
มานี่
จากสีเศร้าเจ็บคิงสิมันเจ็บกว่าเก่า หมอนวดตัวหน่อยนี่
มันบ่ค่อยได้ออกเด้
หนีไปผุน
นี่ไม่
เบิ่งดากเพื่อนพี่น้อง
ยัง
ว้า
อ้ายกัดสายไฟ
นี่ยัง
ไปก่อนสายไฟ
โอ้ย
ไปกัดได้นั่น
มันหูโปดอยู่มันหูโปดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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 
เอ้ยไฟสิดูด
เฮ้ย
คลิปนี้เขาอนุญาตนอนถ่ายได้เป็นว่า อ่านคนถ่ายคลิปอาการรอแหล่แล้ว
ต้องพึ่งหมอแล้ว
มันพึ่งหมอแล้ว
เอิ้นหมอให้แน่
มาอีกแล้ว อ๋อมันมาอยู่ซื่อๆดีๆเด้
มันอยากเรียนมันอยากเรียนเนาะ ขาบได้ลูกนั่นเกือบเย่อุ้งอิง
อืม
นี่ละละเกือบอุ้งอิงอ่ะ
อุ้ย หายใจแหะแหะอยู่มันเมื่อย
มัน
เออกัดเลยกัดหูเลยกัดหูเออกัดหัว
ล่ามปามเด้อล่ามปามเด้อลูกดีก
เออ
จบอยู่ซื่อๆเบิ้ง
กัดหูเออหัว
เบิ้ง มืออื่นกูสิมาขันมึงอยู่ซื่อๆ
มันคือหมูนะ
เอออยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ
ดังมันแบบแม่ซะล่ะ
ดังคือดังงูอิงเหรอ
เอา
ปล่อยนั่นนี่มันไม่เหรอ ตัวอ้วนๆ
ไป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 
ปล่อยเด้อ
นี่ไงดุกดิก
ผู้ใดอยากนวดนะครับนี่นวดไม่แห้งไม่แห้ง โอ้ กำลังนวดปูดออกแล้ว
อี บอกกันใช่
บอสมมติเบิ้งดูดิ ฝรั่งโต๊ดใส่เราแล้วว่ะเออ อีหลี
ดูดีกับว่าพ้นหัว
ฝรั่ง ผู้หญิงเอามันออก
เอา มันไปใส่กรง
มันสิงับหู
ขี่ใส่เลย
ไม่หมอนโอ้
ญาติหอดหมอนพอกันใส่แล้วล่ะสิ
ผู้หญิงเอาไปเร็ว
อุ้งอิงเอามันมาไหมลูกมันขวนเพิ่น
วิ่งวันนี้กับพ่อ
มานี่ลูก
เออ เออ
ไปหาแม่หน่อยเถอะ
มันก็จะมาคือเก่า
มันบ่อันกวนหรอกมันมักไปกวนบ่กันใส่พุ่นไปละ
ไปละไปละมันไปละ
ใส่ดากมักแห้งย่างใส่ดากวุดๆอยู่
เนาะ คือหมู
ตั้งแต่งรูปอยู่
เอาบักสมพมมาว่างขางมานี่คือจิเพียงกันเลย
เออเอามันมาหยอกกันเนาะกับสุมาอีกแล้ว
สวยบ่พี่น้อง
กัดดากพอกันใส่เลย
กัดตีน
เออมึงได้บากเวลามันกัดเนี่ย
พูดอะ
คลิปนี้ก็สิเวียนหัวแน่จักหน่อยได้จ้ะพี่น้องจ้ะ
คลิปนี้ซีเวียนหัวเลยนะพี่น้อง
อ้า มันก็ขาดเจ็บแท้นี่
เออเราเสร็จแล้ว
กัด
ลูกดิกอย่ากวนลูกดิก พ่อ ฮัลโหลค่ะพ่อ ใครหนูอุ๋งอิง หนูกินเค้กอะไร
เค้กอะไรก็ได้
หนูกิน white chocolate อุ๋งอิงกินเค้กอะไรก็ได้
โอ้ยเวียนหัวนำอันบักดุกดิกเด้
ดุกดิกโลกหมุน
อ้า กัดเจ็บแท้ ฮ่านี่เขียวดีหน่อยนี่
แถวกำลังออก
มันกำลังขั้นเขียว
เห็นอุ๋ง
อืม
ได้เดี๋ยวนี้
อิงซื้อก็ซื้อแต่ช็อกโกแลตนะคะ
อุ้ยโยเว้ย
อยู่ในงานตอนนี้รถติดสนั่นเลย ติดลม
รถติดลม ว่าจะแม่นรถติดอีหยังรถติดลม
โอ้
ไปแล้วพ่อเกือบพ่อไปละ
มันกันใช้มาคาบเขาตัว
โอ้ยมันเอาเกือบไฟไปแล้วไม่หน่อย ป๊าดประมาณไม่แห้งไม่แห้งนี่ไหม นี่ ข้างนี้แล้วมันเจ็บ
เออ
ให้หน่อยได้ยังมาฝาก
มิติใหม่แห่งการ
ฮะ
ได้ยังมาฝาก
ทั้งนวดทั้งถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง
ไม่บอกไปให้งง
โอ้
อะไรอะไรอ่ะ
โอ้ย
เอามาหันดากใส่กัน
นอนนะพี่น้องเออ
วันนี้พอกันใช้นอนเลยกำลังแต่งรูปอยู่สีโพสรูปมันยังดีเด่น
พ่อกับลูกนอนเฮียงกันนะพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวสิเจ๊
ไผ่ขาว
เอา
ผู้ใหญ่ขาว
โอ้ย
แต่ว่าพอก็ใช้กับหนูประมาณ
ก็ไม่น้อยพอแล้วเนาะขาว
หนูแล้วเนาะ
ป้าดแห้งแห้งแม่นเส้นมันตึง
เอาแห้งๆนวดแห้งๆเลย เออ
พอกานชัยขี้แตกแล้วครับ
ตดปูดออกเฮ็ดจังได๋เนี่ย
รถพูดก็สิเฮ็ดจังได๋ล่ะพัดลมก็ทางมาทางนี้พอดี
อื้อหือ
โอ้
เจ็บบ่
ฮะ
เจ็บบ่
บ่เจ็บมันมีแห้งแหม เออเพลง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 
โอ้ยานยาน
โอ้
สิได้ตีกันได้อบัดนี้
ยานยาน
เออ
ลูกกับลูกเด้อติ
เออ
ผู้หนึงถ่ายคลิปจนสิครบ8แล้วติ
เออมาเปิดเพลงแกรมมี่ใส่เออ
ติดบ่บัดนี้
บ่ติด
บ่ทันได้ฮอด
อู้ย
โอ้ขาฉีกขาฉีกพี่น้อง
ป้าดพอกานชัยคือสีขาได้
โอ้
นี่ก็ปูดออก
กว้าง อุ้ย
บ่มันเป็นน้ำแล้วลูก
อี
เคยบ่ตดน้ำไผเคยแหน่
เฮียละบ่เคย
บ่เคย
ข้อยเคยเดะข้อยเลื่อยเด้อสิบอกให้ว่าสิทางพูดออกแปดออกแหม
โอ
จับเบิ่ง้เอ๊ะเปียกเบิดกางเกงใน
ยเนาะ
อืม
อี
ฟ้าวไปเปลี่ยน
ตดเป็นตอนแม่นบ่
ตดน้ำตดตอนเข้ามา ว่าสิทางออกแห้งๆแหมลางเทื่อเป็นก้อนเอา
เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งหน้าตาอั่นก็ผู้ดีผู้ดีอยู่พี่น้อง
แต่นี่จังเว้าเรื่องตด
จั่งใดจั่งเว้าจั่งซี้
อืม มีคนมานอนข้างพี่น้อง <laughs> โอ้ อุ๋งอิ๋งนอนสองคืนแล้ว มื้ออื่นก็ได้พักแล้วโอ้ยดีเลย
พักจั่งใดไปบ่าย ไปเช้า
มื้ออื่นแหม
11 12เออ
โอ้ยเป็นหลายแล้วเนาะ
แม่นอยู่ 12เราออก 12เนาะ
เป็นไร
เป็นหลายแล้ว
หลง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 จ้ะขอโทษขออภัยในบางเวลาเพราะบางเวลาสมองมันก็ไม่สั่งงาน อย่าสุว่าข้อยหลายข้อยยังเป็นอัลไซเมอร์อยู่
หลงแล้ว
ตั้งไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
เออ
พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ
พี่น้องจ๋า
เออขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้นอนนวดก่อน พู้น ผู้
นอนถ่าย
จ้า
มานอน ผู้มานอนเฝ้าแม่นปันดุกดิกเอาโลดพู้น
นอนถ่ายนอนหนวด
ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แหน่เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้าเด้อ
ไหน เออสวยรูปนี้สวย
อุ๋งอิ๋งฝากช่องให้แหน่
ไหนเอามาดูใหม่สิ
อิ๋งฝากช่องให้แหน่ลูก
ฝากช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ในเด้อค่ะเด้อฝากดันในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพอกันค่ะวันที่15บ๊ายบาย
ประวันเจ้าฝากช่องนำข้อยนี่
ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้
เออ
อสวัสดีค่
เด้อค่ะ
เออ
พ่อแม่
ะ
ฝาก
พี่น้อง